หวัดดีครับ วันนี้กับป้มกำลังเดินขึ้นไปข้างบนครับ <laughs> หลังจาก part ที่แล้วนะเรา ตายนะครับจากปราสาทบ้าบอนี่นะครั้งนี้เราจะไม่ตายนะครับเรามีวอฟเฟิลเอาไปด้วยนี่นะ ก็วอฟเฟิลชอบกินเนื้อซอมบี้ปะเนี่ย เองชอบกินเนื้อซอมบี้ไหมชอบโอเค นะจะได้ไม่เปลืองดีนะไป ก็ ความเดิมตอนที่แล้วนะเรามาปราสาทหลังดีเลยครับโอ้อย่าไปมองอย่าไปมอง Ender เราสู้ไม่ไหว เฮ้ยมีซอมบี้ไม่ใช่ซอมบี้ มี skeleton อยู่แถวนี้โอเค เราเคลียร์ชั้นไหนแล้วก็เดินขึ้นไป ตกกันง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอ Ender นะ ก็ อย่าไปมองมันเยอะนี่พ่อมดมีพ่อมดพ่อมดนี่พ่อมดเหรอ แตกนะครับ อะไรตกมาอ๋อ gunpowder โอเค ก็อย่าไปมองตา เจ้า Ender มันนะครับ มันแข็งแกร่งมากเลยละฉันไม่สามารถต่อกรกับมันได้ โอเคเราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะจังหวะนี้ก็สำรวจไปพลางๆนะ นี่ครับ โอเคไปแล้ว ขึ้นไป รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยเราจะมาถึงตรงนี้แล้วก็โอ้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  เฟิร์นจัดการลูก summoner ของพ่อ summoner ไปอะไร นี่ครับเราจะเป็น summoner ก็ได้นะให้วอฟเฟิลจัดการแล้วเราก็ให้อาหารวอฟเฟิลไปเรื่อยๆนะ โอเคครับโอ้โห ใครจะไป มีชีวิตรอดโอ้เดี๋ยว วอฟเฟิลแกขึ้นไปได้ไง รอพี่จีอาก่อนโอเคสวยงามมากนะเป็นหมาที่แข็งแกร่งจริงเลย ว้าว โอเค ก็เราก็ติดไฟตามข้างทางไปด้วยนะ เพื่ออะไรเพื่อจะได้ไม่ให้มอนมันเกิดด้วยแหละนะครับดีข้อดี โอเคครับเดินไปเลย รู้สึกว่า ตรงนี้จะผ่านไม่ได้ โอ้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 มาจากไหนวาฟเฟิลลูกจัดการให้หน่อย ลูกพ่อ ลูกพ่อพ่อจะตายแล้วอ้าว come on baby come on baby come on baby come on โอ้โอ้ เก่งมากไอ้ลูกรักเอาเนื้อไปกิน มอนอะไรตรงนี้เยอะแยะวันนี้ โอเคครับปราสาทนี่ก็จะงงๆหน่อยนะ ปราสาทนี่ก็จะแบบเป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอะ เป็นส่วนที่ เหมือนกับเขาวงกตนะครับ โอ้โห มีหมวก diamond ด้วย เอาอะไรดี เอามาแทนอะไรดี เอามาแทน โอ้โหไม่รู้จะใช้ดีไงได้อยู่แอปเปิลทองด้วยนะแอปเปิลทองมาแทนนี่ครับ โอเค ไป รอบนี้เราจะไม่แพ้ ทางก็จะเยอะๆหน่อยๆโอ้โหนี่เป็นห้องว่างนะครับไป ฮึบจึ๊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 บ come on baby โอเค เสียงพวกปีศาจมันอยู่ตรงแถวเนี้ยมีใครได้ยินไหม มีใครได้ยินเหมือนพี่เหมือนผมไหม มีอะไรจะแตกบ้าง โอเค ไหนๆก็ได้หมวกมาเราก็สลับหมวกเลยนะครับตีโอ้โหเพิ่มความอึดให้ตัวเองด้วย สุดจัดประหลัดบอกโอ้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 เดี๋ยว โอ้โอ้ sorry ตายไหมตายไหมไม่ตาย เฟิร์สเป็นคนเดียวไม่ไหวนะเพื่อน ไปไหนแล้วอ่ะ หน่อยเฟิร์สอยู่นู่นนี่ครับนี่ ไปพี่เจียว่าเราออกไปจากตรงนี้ดีกว่านะครับ มอนแม่งโคตรเก่ง แล้วก็เรามีธนูโอเค โอเคครับเรามีลูกธนูอู้ creeper ระเบิด ผมทิ้งวาฟเฟิลไว้คนเดียวอ่ะ ไม่เป็นไรไม่สน ฆ่าก่อน วาฟเฟิลโคตรเก่งเลย จัดการมันลูกพ่อนี่สวยลูก อุ้ย เอาเนื้อไปกินก่อนเนื้อไปกินเนื้อไปกิน สวยลูกรัก อะไรพวกนี้มาตีกันเอง monster พวกนี้มาตีกันเองทำไมเนี่ยเอ้าสวย ลูกรักเอาเนื้อไปกินก่อนเพิ่มพลังไปโอเคโอเค โอ้โหยังมีซอมบี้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 โอเคเดี๋ยวค่อยมาสำรวจที่เหลือนะครับแล้วก็ อันนี้เราก็ เคลียร์ไปเราจะรีบเคลียร์ไปเลยดีกว่านะ โอ้โหเฟิร์นใกล้ตายเลยเนี่ย โอเค เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วนี่ตีก่อน ตีก่อน อู้ โอ้ให้ตายที่ตกใจหมดเลย โอ้โห ไอ้พวกนี้มันช่างเลวร้ายอะไรอย่างนี้ เฟิร์นพี่เจียขอกินก่อนเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย โอ้ monster มันเยอะด้วยแหละเมื่อกี้ แล้วก็ creeper ระเบิดใส่หลังเนี่ยตายแงกเลย โอเคเฟิร์นรอดมาได้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ไปเราเอาของไปเก็บก่อน ขอของไปเก็บก่อนจริงๆเนี่ยเรามา fight กับปราสาทนี้ก็ได้นะแต่ว่า ผมอยากไปจบปราสาทนู้นให้ได้ก่อนนะ ก็ ไม่น่าใช่เรื่องใหญ่อะไรนะไปเก็บปราสาทนู้นจะถึงชั้นบนแล้วอะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวรอบนี้ ขอโอกาสแก้ตัว นะ ก่อนอื่นเลยเก็บของที่ไม่ใช้ให้หมดก่อน กระดูก บ ทองเพชรหมวก เอานี้ไปด้วยนะครับสำคัญมาก แล้วก็ น่าจะหมดแล้วนะ หนังสือ มอนแม่ง ยังโหดอะ โอเคมีเนื้อ เอาให้วาฟเฟิลได้อยู่ไป Let's go baby Let's go เราจะไปอีกรอบหนึ่งรอบนี้เราจะต้องขึ้นไปให้ได้เลยนี่ขนาดเรามีของแบบแทบจะ full time แล้วนะ ยังสู้พวก ไอ้พวกนั้นยังไม่ได้เลยแหละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรู้จะเดี๋ยวรู้จะ ทางไปไงแล้วโอเคเดินตรงขึ้นไปเรื่อยๆโอเคไป ตายน่ารักจังเลยกระต่ายกระต่าย เอาดาบไดมอนด์มาฆ่ากระต่ายดิคุ้มไหมเนี่ย เคเราเดินทางต่อกันเลยนะ โอ้นั่นไงฉันเจอปราสาทนั่นแล้วโอเคเราจะรีบไปวาฟเฟิลตามมาลูกรัก เอาตรงๆนะใครบอกว่าเฟิลมันไม่มีประโยชน์นะมันช่วยผมได้เยอะเลยนะเจ้าวาฟเฟิลตัวเนี้ย นะ ก็ต้องขอบคุณวาฟเฟิลด้วยนะ ขอเนื้อหมูหน่อยที่รัก เผื่อเอาไว้ ช่วยเหลือวาฟเฟิลน่ะ เพราะว่าหมาที่ยิ่งหายากๆอยู่ก็จะหาเจอตัวต่อไปนี่แบบยากมากๆเลย นะเราไม่ยอมให้วาฟเฟิลตายโอเคไหมลูก
ครับผม
โอเคเหนื่อยไหมเหนื่อยพักได้นะลูกรักอ้าว โอเคไปนี่ครับเราถึงปราสาทแล้วนะ เราก็จะเข้าทางเดิมแล้วก็ ไป end game รอบนี้มั่นใจว่าสู้ได้แน่นอนเลย นี่ครับ โอเค ในตรงนี้มีอะไรให้เราเก็บไหมก็ ไม่มีนะจริงๆผมอยากเอาอันไม้เก็บไว้ที่ตัว เพราะว่าอย่างอื่นเราไม่น่าเอากลับมาได้แล้วนะครับไม่น่ากลับมาเอาของแล้วอะอะไรเงี้ย นะกระดูกอะไรนี้ไม่จำเป็นแล้วขนกงขนแกะอะไรนี่เก็บไว้ ทอเทิร์ดอะไร ไป ลูกรัก เราจะเดินทางอีกรอบนึงแต่ว่าเสียงฝนมันดังมากเลยฉันขอปรับเบาเสียงแป๊บหนึ่งนะลูก โอเคน่าจะ เบาขึ้นแล้วนะครับใคร พร้อมที่จะเจอบอสแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์คนละไลค์ด้วยล่ะนะเพราะว่าเราจะขึ้นไปถึงอยู่แล้วเชียวเมื่อกี้ แพ้ได้ยังไงนี่ ขอแก้ตัวไอ้น้องรัก เสียงฟ้าผ่าน่ากลัวจริงๆเลย เนี่ยโหปราสาทก็ใหญ่มากเลยนะ ดูตกไปนิดมองเท่งแน่นอน ไอ้หนังสือปีศาจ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 หนังสือ อะไรเนี่ยเราได้อะไรมา Book and Queller โอเค ก็ ไม่รู้สำคัญหรือเปล่าแต่ว่าขอลอง หน่อย ซอมบี้เด็กวาฟเฟิลจัดการมันลูกรักสวย โอ้เขียนหนังสือได้อันนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเคมันได้4หน้านะ5หน้า6หน้า7หน้าโอเคได้หลายหน้าอยู่โอเคครับแล้วก็เขียนว่าสวัสดีคนดูที่น่ารัก ทุกคนเด็กๆก็ไม่ซุกซน เป็นหนังสือของ GR13 โดยแท้จริงแย่อ้าว ช่างมาเถอะครับ ไม่รู้จะเก็บไว้โอ้โห นึกออกแล้วซอมบี้มันเกิดมาจากตรงนี้เยอะด้วยนี่หว่าโอเคปิดทางไว้เรียบร้อย <laughs> เจ้าก็เกิดไม่ได้แล้วโอเคขออีกสักตัวหนึ่ง เฮ้ยเหล็กเหล็กเหล็กกับเนื้อ เราจะเอาอะไรปิดดีอะ ตายตายซะ โอเคสวยเฟิร์นลูกรัก แต่เราจะปิดทางไว้นะ ไป โอ้ระวังตกด้วย ไป ถึงแล้ว ถึงบนยอดแล้ว โอเค ถึงบนยอดแล้วเพื่อนๆจะค่อยๆเดินขึ้นไป โอ้โหทวายไลท์บอส เลือดร้อยเดียว แล้วเราจะชนะมันยังไงโอ้ เราจะชนะมันยังไงอย่างเงี้ยฮะ เฮ้ยมันรีอะไรอะ วาฟเฟิลนั่งอยู่นี่เลยลูกเดี๋ยวพี่เจอาจัดการเอง Come on baby Come on baby เฮ้ย โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้ ใครจะไปสู้ได้วะ ใครจะไปสู้ได้ เดี๋ยวขอ regen แป๊บหนึ่ง น้องพี่ขอ regen แป๊บหนึ่ง อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา โอ้ โอ้ สะท้อน เดี๋ยวฆ่ามันยังไงวะเอาไงกับมันดีนี่ ให้ตายสิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงฟันเรื่อยๆฟันเรื่อยๆมันตีเราไม่ได้มันตีเราไม่ได้เย้เอ้ยเอ้ย ตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆตีรัวๆตีรัวๆ ตีรัวๆได้อยู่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 มาดิ โอ้โหอย่าอย่าอย่าน้องไอ้ยาพี่ขอโทษน้องพี่ขอโทษ เฮ้ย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 อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย ตีไฟตีตีตีได้อยู่ตีได้อยู่ แตกไหมแตกไปดิแตก เงียบ ไม่รู้ว่ามันตายไหมแต่ว่าผมตีไปก่อนแล้วกัน มันฆ่าไม่ได้หรออะไรวะ เนี่ย ตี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 โอ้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 ขอโทษขอโทษขอโทษเพื่อนรักขอโทษ ขอโทษ โอ้ยลูกน้องมันโหดมากอะ ลูกพี่มันยังยืนเฉยๆอยู่เลย เห็นไหมลูกพี่มันยืนเฉยๆ นี่ไงเราตีมัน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 หลบหลบหลบเห็นไหมมันขึ้น damage อยู่นะมันตีคีเรามันเป็น damage อยู่นะ รู้ว่า damage ดาบเรามันไม่พอให้เจ้าตัวนี้ ตาย โอ้ มาอยู่ด้านหลังได้ไงเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ยตก ถอยก่อนถอยถอยลูกพี่ถอย มาจากไหน โอ้ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ทองเหรอตัวทองเฮ้ยซอมบี้ผีซอมบี้ผี พอแล้วพอแล้ว โอ้โหเฮ้ยรองเท้าเจ๋งอะโอ้ย ไม่มันเยอะจัง ดูเลือดเหลือแค่นี้ โอ้โห สู้ไม่ได้ว่ะ น้องๆพี่สู้ไม่ได้ว่ะ สงสัยต้องไปทำเกาะให้อึดกว่านี้ใช่ไหม ก็ สู้ไม่ได้นี่ EP ที่10แล้วนะโอเคเราสงสัยเราต้องไปฟาร์มให้ตัวเราโหดกว่านี้นะเราถึงจะไปสู้กับเจ้าทไว้นั้นได้นะ ก็ ได้แค่นี้นะ เกาะงูอะไรก็ได้แค่นี้จริงๆเนี่ย โอ้นี่ก็เดินทางมา10 EP แล้ว ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ ดูจนถึง EP ที่10นะใครดูถึง EP 20บ้างเนี่ยใครดูถึงบ้าง <laughs> บางคนบอก
พี่ครับผมเพิ่งมาดู EP เดียวเองครับ
<laughs> <laughs> น้องโคตรเจ๋งไปเลยไม่เป็นไร EP เดียวก็ถือว่าช่วยกันแล้วนะ สุดยอดไปเลย เหล็กเพชรก็จะได้อันนี้มาอันนี้โอเค เดี๋ยวเราทำแร่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าเรามีวัตถุดิบอยู่นะ โอเค อ่านมา เนี่ยอย่างอันเนี้ยใช่ไหม วัตถุดิบใช้ นี่เหล็กเพชรทอง นี่ เห็นไหมได้มา3ชิ้นเนี่ย ทองขาดอีกเศษทองอีกเศษหนึ่งอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราก็เอาไว้เนี้ย ไปได้นะนี่ครับ เราก็จะได้แร่ ของ ironwood มานะครับนี่ โอเคก็ดีอยู่นะ ส่วนนี้ไว้ตกแต่งบ้านนะครับ กระดูกเก็บกระดาษเก็บ อันนี้ยังเก็บ มีอะไรอีกระเบิดเก็บ หนังสือเก็บ <laughs> ได้แต่ของอะไรไม่รู้มา โอเค อันไหนอึดกว่าเฮ้ยเกาะงูอึดกว่าโอเค ก็เหลือรองเท้านะที่เราต้องไปหา modify ที่มัน อึดกว่านี้นะเราสู้มันไม่ได้เลยนะครับ ก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ อือฮึ ก็ประมาณนี้แหละ ตัวผมยังไม่โหดเลยอ่ะ อาจจะทำดาบเหรอ ดาบนี้โหดไหมเนี่ย damage 6 damage 7อันนี้แรงกว่า diamond ดาบแรงกว่า แล้วก็ไปทำ โอเคค่อยว่ากันนะครับว่าผมจะทำในอะไรใน EP ต่อไปนะครับก็นี้เดินทางมาถึง EP ที่10แล้วนะครับต่อไปนี้จะกลับไปทำมอสเหมือนเดิมเลยแล้วขอเว้นช่วงของเอาชีวิตรอดไว้ก่อนนะ โอเคก็เข้าใจตรงกันนะครับใครที่อยากให้ผมทำมอสอีกนะครับกดไลค์เยอะๆนะครับแล้วขอดูผลตอบรับก่อน <laughs> ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะสำหรับ EP นี้นะครับขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะที่ดูจบเลยโอ้ยกดผิดนะครับดูจบเลยนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย